ใช่ค่ะ เหมือนได้ขาใหม่ เหมือนได้ร่างกายเรากลับคืนมาเหมือนเหมือนเหมือนที่เราเคยแข็งแรงอะค่ะ
คือพี่โชคดีคิดว่ามันเป็นเหมือนบุญของพี่อะที่ได้มาเจอดีบู
ลองลองขึ้นตึกสูงสูงสี่ชั้นห้าชั้นดูอ้าวก็ก็ดีนี่
เป็นไงคะ ขึ้นได้เนาะ
<laughs> ขึ้นได้สบาย
ขึ้นได้
คือพี่โชคดีคิดว่ามันเป็นเหมือนบุญของพี่อะที่ได้มาเจอดีบู
มันดีจริงอย่างที่เอ่อญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ก็ก็ดี
ค่ะ
ประมาณฉันไปสองกล่องก็สิบกว่า
ค่ะ
อ่า แล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อ หายปวด
หายปวดแต่อืม
อืม ค่ะ แค่นิดเดียวเนาะแต่ว่ามันดีขึ้นนะคะ
ใช่
ที่เคยตึงเข่าเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ดีขึ้นมากเลยล่ะ
อ๋อ ดีขึ้นมากค่ะ <chuckles> และการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะ
เออ ดีขึ้นมาก เข่าตึงตอนนี้นะ
จ้ะ
งอง่ายไปง่ายแล้วลูกเนี่ยเห็นไหม
อา อา ลองงอไหนลองให้คุณแม่ลองงอ
นี่ไง
งอได้นะคะ
เนี่ย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่
อ่า โอ้แต่เป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างนี้ก่อนแหละ
อ๋อต้องยก ต้องช่วยอ๋อ
เออ <laughs> ช่วยพยุงเขาก่อน
อ๋อค่ะ
สักสามหรือสี่ครั้งนะคะ ถึงจะถึงจะว่า
อ๋อ ค่ะ
เออ ลุกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ แต่ตอนนี้สบายมาก
โอ้ยแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ อาสบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะอาให้คุณแม่ลองลุกแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ
ลุกแบบไม่ต้อง ไม่ต้องจับสิ่งอะไรเลยโอ้โฮนี่นะคะ
ก็นี่ไงก็ <chuckles>
ผลลัพธ์สุดยอดมากๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Channel ดีบูลคุณปุ๊กนะคะ วันนี้นะคะก็ปุ๊กนะคะได้มาถึงลูกค้าแล้วนะคะ ลูกค้านะคะก็เคยเอ่อมีอาการปวดเข่านะคะ แล้วก็มีอุบัติเหตุนะคะ ถูกรถชนนะคะ หลังจากที่ได้รับอุบัติเหตุแล้วก็มีอาการเจ็บปวดนะคะ มากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้เลือกผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะ เพื่อฟื้นฟูอาการปวดแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆตั้งแต่กล่องแรกนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาฟังมาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับครับ
ค่ะเอ่อคุณพี่ชื่ออะไรคะ
วีรศักดิ์ศรีคาม
วีรศักดิ์ศรีครามนะคะอายุเท่าไหร่คะ
ครับผม ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าเนาะปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
เป็นรปภอยู่
อยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่หมู่บ้านโมดิวิลล่าครับ
อ๋อ หมู่บ้านโมดิวิลล่า เอแบคบางนานะคะค่ะแล้วก่อนทานนะคะ
ครับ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 
พี่วีรศักดิ์อะปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
ปวดแต่เข่า
ปวดเข่าใช่ไหมคะค่ะปวดเอ่อทั้งสองข้างไหมคะ
ครับครับครับ
หรือว่าแค่ข้างเดียว
ข้างข้างเดียวครับ
ข้างเดียวด้านซ้ายนะคะปวดยังไงคะ
ครับครับครับ
เห็นบอกว่าเอ่อเคยได้แบบรับอุบัติเหตุรถชนใช่ไหม
ครับครับ
ค่ะ เมื่อปีไหนคะ
เมื่อปีหกหนึ่งอ่ะ
หกหนึ่งเนาะ แล้วหลังจากที่เราได้รับอุบัติเหตุค่ะ เรารู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ยมันมันมันทรมานมันปวดใช่ไหมคะ
ปวดปวดปวด
ปวดมาตลอดตลอดระยะเวลากี่ปีคะ
ก็สองปีอ่ะ
สองปี
ครับ
อยากให้ให้ให้เล่าเล่าตอนตอนตอนเกิดอุบัติเหตุนิดนึงค่ะ ว่าตอนเกิดอุบัติเหตุอะเกิดยังไงคะตอนที่
ตอนเกิดอุบัติเหตุเป็นเป็นอย่างเงี้ยขี่มอไซค์ซ้อนกันมาสามคันใช่ไหม
ค่ะ
ก็รถจะเลี้ยว
ค่ะ
ทีนี้มอไซค์มาก็ปึ้งเลย
อ๋อค่ะ
ปึ้งมาเสร็จก็ลอยเลยผมลอยเลยผมอยู่ตรงกลางไงลอยปุ๊บ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยไอ้หัวเข่านะมันกระแทกกับปูนอย่างเงี้ย
อ๋อ หัวเข่ากระแทกกับปูนค่ะ
ตึก ครับ
แต่ไม่หักใช่ไหม
แต่ไม่แตกไม่หักนะ
อ๋อ ค่ะแต่มีอาการตั้งแต่วันนั้นมาคือเจ็บมาตลอด
เอาเอ็กซเรย์ด้วย ถูกถูกถูก
เจ็บมาตลอด แล้วก็ไม่ได้รักษาอะไรก็ทนเจ็บอยู่อย่างนั้น
ครับครับ
ค่ะ
ก็ไปบีบไปนวดแค่สามครั้งนะผมบอกว่า
อ๋อไปบีบไปนวดนะคะแล้วบีบนวดเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
ครับไม่ มันไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ดีขึ้นนะก็คือหลังจากที่เราได้ทานเนี่ยอาการปวดหายไปไหมคะ
ครับหายไป
หายไปเลยเราสัมผัสตั้งแต่สองซองแรกนะคะแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้เดินได้คล่องแล้วใช่ไหมคะจากที่เราเคยเดินเจ็บทรมานเนาะเดินตอนนี้เห็นว่าเดินคล่องเลยแล้วไม่ปวด
ครับครับครับ ครับครับ ครับ ครับไม่ปวดแล้วเนี่ยไม่เจ็บไม่ปวดแล้ว
ไม่เจ็บไม่ปวดเนาะอ่าโอเคค่ะตอนนี้ค่ะมีความประทับใจอะไรกับผลิตภัณฑ์ดีบูลบ้างคะ
ครับครับครับ อ๋อพอกินแล้วมันเห็นผลนะครับ
กินแล้วมันเห็นผลนะคะทำไมถึงตัดสินใจเลือกทานดีบูลล่ะคะ
ครับ เพราะว่าเห็นไปสัมภาษณ์อยู่ไอ้ ยูทูบ อ่ะก็บอกว่าเออดีขึ้นผมก็เลยโทรไปเลย
อืม ค่ะ อ๋อค่ะก็เห็นว่าหลายๆเคสเขากินแล้วดีขึ้นใช่ไหมก็เลยแบบมั่นใจแล้วหลังจากที่ได้ทานนะคะพี่วิทยาศักดิ์ดีขึ้นอย่างที่เขาพูดกันไหมคะ
ครับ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  ครับ ครับดีขึ้นครับดีขึ้นครับครับครับ
ดีขึ้นเนาะอ่าเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานอ่ะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะมันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่
อืมประมาณซองที่ ที่สองอ่ะ
ซองที่สองเท่านั้นเองนะคะหมายถึงว่าวันที่สองก็ดีขึ้นแล้วนะคะถ้ามีคะแนนให้ดีบูลสักสิบคะแนนนะคะพี่วิทยาศักดิ์ให้ดีบูลเท่าไหร่ดีคะ
ครับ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  ครับครับ ให้ร้อยคะแนนเลย
โอ้โหมีสิบให้ร้อยนะคะค่ะถ้าถามความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะอยากให้พี่วิทยาศักดิ์ช่วยเล่านิดนึงอะค่ะประทับใจยังไงบ้างคะ
ตอนแรกก็กินซองแรกก็มันก็ดีขึ้นอ่ะซองซองที่สองก็เดินได้สะดวก
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
หลังจากที่ตอนแรกเจ็บมากเดินไม่คล่องเดินขัดใช่ไหมคะหลังจากที่กินซองแรกรู้สึกดีซองที่สองคือกลับมาเดินได้สะดวกเลย
ครับครับ ครับ ครับครับเดินสะดวกเลย
อ๋อค่ะแล้วรู้สึกว่าประทับใจอะไรบ้างคะกับสินค้าตัวนี้ค่ะ
แบบแบบอยากให้บอกต่อนะ
ค่ะ
บอกต่อเพื่อนเพื่อนที่มีอายุตั้งแต่ห้าสิบ
ค่ะ
ขึ้นไปบอกว่าให้กินดีบูลปวดเข่าปวดอะไรปวดเอวอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ ค่ะ
ให้กินดีบูลครับ
ค่ะพี่วิทยาศักดิ์มั่นใจมากเลยใช่ไหมคะว่าสินค้าตัวนี้จะช่วยลดอาการปวดได้เป็นอย่างดี
ครับ ครับครับ ถูกต้องครับ
วันนี้นะคะเดี๋ยวพี่วิทยาศักดิ์นะคะก็จะมา confirm ว่าเป็นการทานจริงๆเนาะเขาจะได้มั่นใจว่าเฮ้ยเรามาพูดเฉยๆหรือเปล่าใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวปกติพี่วิทยาศักดิ์ทานยังไงอยู่คะอ่ะชงให้ให้ท่านผู้ชมดูเลยค่ะอ่ะแกะอย่างนี้ได้เลยค่ะ
ครับครับ ครับ
ข้างในมีกี่ซองคะ
ห้าซอง
ข้างในมีห้าซองนะคะนี่นะคะพี่วิทยาศักดิ์แกะออกมาแล้วนะคะข้างในที่ถูกต้องนะคะถ้าเป็นกล่องที่ออกจากบุ๊กไปเนี่ยจะต้องมีเอากระดาษที่ซีลใสๆแบบนี้นะคะ
ถูกครับถูก
แน่นหนาและไม่มีการถูกแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ตัวนี้สารสกัดเข้มข้นนะคะอย่างที่พี่วีรศักดิ์บอกว่าดีขึ้นตั้งแต่ซองแรกได้ถึงว่าวันแรกที่กินเนี่ยดีขึ้นเลยแล้วก็กลับมาเดินได้เดินคล่องอยู่ที่กล่องที่สองเอ้ยซองที่สองเท่านั้นนะคะค่ะแกะออกมาแล้วนะคะ
ครับ ครับครับ
ข้างในมีห้าซองเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วปกติพี่วีรศักดิ์ชงดื่มแบบไหนอยู่คะ
ชง กิน
วันละ
วันละซอง
วันละหนึ่งซองนี่นะคะด้านในก็มีห้าซองจริงๆนะคะนี่นะคะรวมกับของพี่วิรศักดิ์เป็นห้าซองค่ะอ่ะเดี๋ยวให้พี่วิรศักดิ์ชงให้ดูเลยนะคะปกติทานน้ำประมาณไหนอยู่คะพี่
ครับครับครับ ครับครับครับ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่วิรศักดิ์เทเลยค่ะชงค่ะ ค่ะ ก็ใช้น้ำประมาณครึ่งแก้วนะคะ
ครับ ครึ่งแก้ว
ค่ะ แล้วก็แกะนะคะ ฉีกซองออกมานะคะ ฉีกแล้วก็คนนะคะ อ่า เดี๋ยวนะคะ อ่า โอเคนะคะ ผงเป็นสีอะไรคะ
เหลืองน้ำตาล
ผงเป็นสีเหลืองนะคะ
ครับ
ก็นะคะ เทให้หมดซองเลยนะคะ อ่า หมดแล้วนะคะ อ่า แล้วก็คนเลยนะคะ นี่นะคะ การทานก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็เพียงแค่ฉีกชงดื่มกับน้ำเปล่าวันละหนึ่งครั้งหลังอาหารเช้ากับน้ำเปล่าครึ่งแก้วเท่านั้นเองนะคะ คนๆๆแล้วดื่มนะคะ ทานง่ายนะคะ อ่า พี่วิรศักดิ์ทานให้ดูแล้วนะคะ เป็นการยืนยันนะคะ ว่าลูกค้าของเรานะคะ กินจริงเห็นผลจริงนะคะ เดี๋ยวเรามาถามนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ที่หลายๆคนว่ากินง่ายกินง่ายจริงหรือเปล่าคะ ทานง่ายไหมคะ
ทานง่ายครับ
ขมไหมเอ่ย
ไม่ขม
คาวไหมคะ ไม่คาวนะคะ
ไม่คาว
นี่นะคะ การันตีให้เลยว่าทานง่ายเห็นผลไวสารสกัดเข้มข้นดีขึ้นตั้งแต่สองซองแรก อ่านะคะ วันนี้ใครที่มีอาการปวดข้อปวดเข่านะคะ หมอนรองกระดูกทับเส้น ปวดสะโพกร้าวลงขานะคะ ปวดเอวนิ้วล็อกนะ มั่นใจได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เสียงอีกเสียงยืนยันว่าดีจริงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟ เพรเดน จากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง สิบ ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา